อันนี้คือหัว พญาว่านนะครับ ทรงกอ ปีนี้ดินไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นดินท้องนาดินดำนะครับ ธาตุอาหารของดินไม่มีนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีวันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 67 นะครับ วันนี้ลุงยาจะมาขุด พญาว่านดูทรงหัวนะครับ ต้นเริ่มยุบตัวแล้วนะครับสำหรับพญาว่านนะครับ ก็เป็น ว่านศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ ควบคุมว่านต่างๆในแปลงปลูกนะครับว่านต่างๆจะต้องมีพญาว่านหนึ่งต้นนะครับในแปลงปลูกเพื่อ ควบคุม พิษว่านต่างๆพิษว่านต่างๆเราจะมองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม นี่แปลงปลูกลุงยาก็เอาดินมากองไว้นะครับเพื่อ จะทำเป็น หมักเอาปุ๋ยหมักมาผสมก่อนนะครับแล้วก็ฤดูปลูกต่อไปก็จะมาปู พื้นจะเป็นดินแข็งนะครับเป็นดินถม แล้วก็ ดินที่ปลูกก็จะเป็นดินดำจากท้องนานะครับท่านผู้ชม ก็จะเอาใบว่านต่างๆมากองสุมๆไว้แล้วก็ เดี๋ยวก็จะหาแกลบแล้วก็ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกต่างๆนะครับมาผสมกับดิน แล้วก็จะมาปูลาดเพื่อจะปลูกว่านในฤดูกาลต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาขุดชมหัวว่านพญาว่านนะครับท่านผู้ชม ก็จะแตะ ครับท่านผู้ชม ลักษณะกาบใบของพญาว่านจะมีสีแดงอ่อนๆนะครับ แต่ว่ามหาปราบเขาจะมีสีแดงเข้มแต่ว่าช่วงนี้ช่วง ใกล้หมดฤดูกาลว่านจะยุบตัวสีก็เลยจางจะออก เขียวๆแล้วก็หน้าใบก็จะเขียวหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นอ่อนๆช่วงเดือน 7 เดือน 8 หน้าใบก็จะมีเส้น สีแดงชัดมากแล้วก็จะมีขนอ่อนใต้ใบนะครับสำหรับพญาว่าน ใบพญาว่าน ทำมวลสารได้นะครับท่านผู้ชม ลุงยาก็จะเก็บเอาไว้นะครับสำหรับ ตามวัดต่างๆที่ จะนำใบพญาว่านไปทำมวลสารนะครับ บดผสมกับ ว่านต่างๆนะครับใบพญาว่านใช้ได้ทั้งหัวต้นและก็ใบนะครับ มาดูทรงหัวจะชัดนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากดินไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ ตรงนี้น่าจะแฉะน้ำด้วยนะครับ หัวเขาแก่แล้วนะครับแล้วก็หัวเขา แขนงจะน้อยมากสำหรับพญาว่าน หัวเขาจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็แทงขึ้นนะครับ เหมือนกับเบ็ดตกปลาก็คือแทงออกแล้วก็งอขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับลักษณะพิเศษของพญาว่านนะครับ เนื้อก็จะมีรสชาติเย็นๆนะครับเนื้อสีขาว อันนี้ก็คือแก่เต็มที่นะครับ หัวไม่ค่อยเยอะพญาว่านจะให้หัวน้อยมากนะครับเนื่องจากดิน เดี๋ยว ฤดูกาลต่อไปลุงยาจะผสมกับแกลบแล้วก็ปุ๋ยคอกวัชพืชหมักต่างๆนะครับเพื่อให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์และก็ร่วนนะครับ อันนี้ถ้าดินแห้งแล้วก็จะแข็งมากนะครับสำหรับ ดินปลูกพญาว่าน อันนี้นะครับท่านผู้ชม สังเกตหัวเขาจะแผ่เป็นปีกสองข้างนะครับสำหรับแขนงแล้วก็งอขึ้นนะครับ แทงออกแล้วก็งอขึ้นแทงออกแล้วก็งอขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ นะครับ หัวพญาว่าน เขาแทงออกมาแล้วก็งอขึ้นเหมือน เบ็ดตกปลาเหมือนเบ็ดที่เกี่ยว ปลานะครับประมาณนี้สำหรับพญาว่าน ถ้าดินมีความอุดมสมบูรณ์เขาก็จะงอกแล้วแทงขึ้นงอกแล้วก็แทงขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่ากอไม่ดินไม่สมบูรณ์นะครับ หัวนี้ <laughs> โตหน่อยนะครับท่านผู้ชม ฟอร์มกอ นี่นะครับ หัวนี้สมบูรณ์หน่อย นี่นะครับพญาว่าน ลักษณะเขาแทงหัวแล้วก็งอขึ้นนะครับท่านผู้ชมแทงแล้วก็งอขึ้น อันนี้ก็คือกอใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าดินมีความอุดมสมบูรณ์แขนงเขาก็จะออกเยอะนะครับเขาออกเยอะ อันนี้ก็คือดินไม่ดีนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ ก็ขุดประมาณเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ร้อนมาก อันนี้คือหัว พญาว่านนะครับ ทรงกอ ปีนี้ดินไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นดินท้องนาดินดำนะครับ ธาตุอาหารของดินไม่มีนะครับ ปีนี้ลุงยาขุดแล้วลุงยาก็เอามาถมไว้เป็นกอแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยว จะเอาฟางข้าวเอา ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆมาราดแล้วก็หมักไว้หมักดินแล้วก็ตากแห้งไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ดินนี่ก็เดี๋ยวก็จะเอามากองไว้หมดเลยแล้วก็ ปรุงดินใหม่ปรุงดินใหม่นะครับเพราะหัว ดินเก่าเป็นดินท้องนาดินดำนะครับท่านผู้ชม ส่วนพื้นเป็นดินถมนะครับเป็นดินลูกรังถม ลุงยาก็ซื้อดินดำ มาปูเพื่อปลูกว่านนะครับ เดี๋ยวฤดูกาลใหม่ลุงต้องปรับปรุงดินใหม่นะครับก็คือนี่เวลาขุดแล้วก็กองเอาไว้แบบนี้นะครับ ผลงานวันนี้ เพิ่งขุดได้หน่อยเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็หอบเลย นะครับ เดี๋ยวไป ดูชัดๆเดี๋ยวไปดูทรงหัวกันชัดๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับ พญาว่านนะครับนี่ เขาจะมีปีกแล้วก็งอขึ้นมานะครับ ครับท่านผู้ชม <laughs> หอบเลยนะครับ เดี๋ยว ค่ำๆมาขุดเย็นๆมาขุดต่อนะครับท่านผู้ชม วันนี้ขุดได้หน่อยเดียวนะครับหน่อยเดียว สำหรับพญาว่านเขา จะให้หัวน้อยมากนะครับท่านผู้ชมปีนี้ให้หัวเขาน้อยมากเนื่องจากว่าดิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าปลูกในกระถางนะครับหัวก็จะไม่มีเลยนะครับสำหรับพญาว่าน เขาจะหัวจะไม่ดกเหมือน กับนางคำหรือว่าน ขมิ้นอ้อย วินอ้อยนางคำนี่ไม่ว่าดินยังไงเขาก็งามแล้วก็มีหัวเยอะนั่นเองนะครับ การแพร่หลายของพญาว่านจึงไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่นะครับ สำหรับสรรพคุณทางด้านสมุนไพรพญาว่านลุงยาไม่แน่ใจนะครับ ว่าใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่หลักๆก็คือตำผสมน้ำซาวข้าวทานเวลาเราเมาเห็ดหรือ แพ้ว่านใดๆก็ตามนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ร่างกายคนเรา ไม่เหมือนกันภูมิของร่างกายไม่เหมือนกันนะครับ ว่านสมุนไพรทุกตัว ทานได้เฉพาะเป็นบางคนเท่านั้นนะครับ บางคนก็แพ้นะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะทานว่านหรือ ต้มยาสมุนไพรต่างๆ ท่านผู้ชมจะต้อง <laughs> ถามผู้รู้ก่อนนะครับ แล้วก็ชิมซะก่อน ว่าเราจะแพ้หรือไม่แพ้นะครับ ต้องเป็นว่านที่รู้จักเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมว่านที่ไม่รู้จักหรือคุณปู่คุณย่าปลูกเอาไว้ ก็อย่าเอามาต้มทานนะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าว่านตัวนี้ใช้คุณหรือโทษนะครับ ในการสมุนไพรต่างๆ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักก่อนนะครับ ถึงจะต้มทานได้นะครับ พญาว่านนี้ ตามผสมน้ำซาวข้าวทานได้นะครับ ทานได้ ตัวยาที่รักษาโรคลุงยาก็ไม่ ขอ ไม่ฟันธงนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยทราบนะครับ ที่ทราบหลักๆก็คือเวลาเราแพ้ว่านสมุนไพรนะครับ อาจจะเกิดผื่นขึ้นอาเจียนนะครับ เวียนศีรษะประมาณนี้ ตำพญาว่านผสมน้ำซาวข้าวแล้วก็ดื่มนะครับ เพื่อ ลดอาการแพ้ของว่านต่างๆนะครับ เพราะว่าพญาว่านเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ที่คุมว่านทั้งหมดนะครับในแปลงปลูกว่านต่างๆนะครับท่านผู้ชมโดยปกติแล้ว ว่านศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เราปลูกไว้จะเป็น108ว่าน108หรือใดๆก็ตามนะครับ จะต้องมีพญาว่านล้อมในสี่มุมนะครับ หรืออยู่ตรงกลางนะครับ แต่ให้ปลูกห่างๆครับท่านผู้ชม ปลูกห่างๆประมาณ1 เมตรนะครับ แต่ถ้าเราเอาว่านอย่างอื่นมาปลูกกับพญาว่านนะครับว่านตัวนั้นจะกลายเป็นพญาว่านทันทีนะครับ จากใบที่ไม่มีเส้นสีแดงใบก็จะมีเส้นสีแดงนะครับท่านผู้ชม นี่คืออิทธิฤทธิ์ของพญาว่านนะครับ เป็นว่านศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ มีอิทธิฤทธิ์ในตัวนะครับสำหรับว่าพญาว่าน ควบคุม ในด้านว่านที่เป็นพิษ เราไม่รู้ว่าว่านตัวไหนที่จะเป็นพิษและส่งผลต่อผู้ปลูกนะครับ ลุงยาเคยปลูกต้น เครือเถาหลงอยู่ตรงนี้นะครับ ปีนเสาอยู่ตรงนี้เนี่ยปลูกอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ2-3 ปีละเพิ่งขุดทำลายเผาไปได้ประมาณ1 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับเครือเถาหลง มีท่านผู้ชมทักเข้ามาเยอะนะครับสำหรับเครือเถาหลงลุงยาไม่มีแล้ว ก็คือขุดทำลายแล้วก็เผาเลยนะครับ เพราะว่า เวลาเขาเลื้อยปีที่3นะครับท่านผู้ชม ปีแรกปี1ปี2ยังไม่ออกฤทธิ์นะครับ จะออกฤทธิ์เฉพาะปีที่3ก็จะมี วิญญาณไพรมาจุตินะครับลุงยาคิดน่าจะเป็นพวกอสุรกายเลือดต่างๆมาจุติในปีที่3นะเมื่อหัวว่านแก่ ช่วงหน้าฝนว่านนี่จะเลื้อยลงดินนะครับยิ่งตัดยิ่งเลื้อยนะครับท่านผู้ชมสำหรับเครือเถาวัลย์หลงนะครับหรือเถาวัลย์หลงป่า อีกในหนึ่งก็คือใยแมงมุมใยแมงมุมดักสัตว์กินนะครับ เวลาคนเดินข้ามเดินหลงเข้าไปนะครับแล้วก็จะออกไม่ได้3 วัน 7 วันยังมีแรงอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมช่วง หมดแรงแล้วนะครับจิตตกหมดแรงแล้วก็อ่อนเพลียไม่ไหวแล้วนะครับ เขาก็จะกินนะครับเหมือนกับปอบประมาณนั้นน่าจะเป็นปอบประมาณนั้นครับท่านผู้ชม ทีนี้ แม่บ้านไปเดินข้ามนะครับท่านผู้ชม ไม่ไปเดินข้ามก็คือ ไปเดินข้ามเขาถ้าไม่ข้ามไม่เป็นไรแต่ถ้าไปเดินข้ามเขา ก็คือปีที่3แล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ลุงยาก็ไม่อยากเล่าว่าเจออะไรนะครับก็เอาตัดถอนขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชม ทีแรกคืออยู่ตรงนี้นะครับเครือเถาวัลย์หลง2ต้นตัวผู้ตัวเมีย ลุงยาขุดขึ้นมา แล้วก็ตากแดดไว้2วันนะครับแล้วก็เผาเลย เผาแล้วทีนี้ก็จะเหลือเผาในปิ๊บ แล้วก็จะเหลือขี้เถ้าเขานะครับท่านผู้ชม ลุงยาก็เอาไปเททิ้งน้ำเลยลอยทิ้งน้ำเลยนะครับ ปรากฏว่ามีเสียงแว่วเข้ามาสัมผัสเข้ามานะครับ เดี๋ยวกูจะกลับมาอีกประมาณนี้นะครับ ก็คือในส่วนนี้สำหรับท่านที่ไม่เชื่อไม่เคยปฏิบัติก็คือคงไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมเป็นอากาลิโกนะครับผู้ปฏิบัติถึงจะรู้เองนะครับสำหรับ เรื่องเร้นลับเหล่านี้นะครับ เสร็จแล้วผ่านมาอาทิตย์หนึ่ง ต้นเขาเกิดอยู่ในกระถางนะครับมีเกิดอยู่ 2-3 ต้นไม่รู้เขาแอบได้ยังไงแล้วก็อยู่ในกองดินอีกนะครับท่านผู้ชมกำลังเลื้อยขึ้นมา <laughs> นะครับ ทีนี้ตอนหลังลุงยาก็ไปสำรวจหมดเลยเจอหลายต้นนะครับที่เขาแอบอยู่นะครับประมาณนี้ นี่คือ เครือเถาวัลย์หลงนะครับ ปีหนึ่งปีสองไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเรียกลูกค้านะครับลูกค้าเข้าดีเลยนะครับ ก็คือคนมาซื้อของอะไรเนี่ยเปิดร้านโชห่วยหรืออะไรก็ตามคนมาซื้อของเขาจะ มาแล้วมาอีกนะครับก็คือร้านนี้ถูกใจนั่นเองประมาณนี้นะครับสำหรับอิทธิฤทธิ์ สำหรับปีที่3ปีที่3ก็ ส่วนตัวลุงยาขุดทำลายแล้วนะครับเมื่อช่วงปีที่3แล้วก็ไม่มีแล้ว ตอนนั้นลุงยาเพาะอยู่ประมาณ100กระถางนะครับเมื่อปี66ช่วงต้นปี ปี66หรือ67ปีนี้ปี67เนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาลุงยาเพาะอยู่ประมาณ100กระถางนะครับ ทีแรกลุงยาไม่มีตัว ตัวผู้ลุงยาก็ไปได้ตัวผู้มา ก็เป็นตัวผู้ตัวเมียเลยอย่างละ 50-60 กระถางก็เพาะอยู่ประมาณ 3 เดือน งอกใบ 3 ใบ 4กำลังเลื้อยแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีลูกค้าเข้ามาซื้อเลยนะครับ ขายไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม ขายไม่ได้เลย แล้วทีนี้ เกิดเหตุการณ์ลุงยาก็เลยเผาทำลายหมดเลย หลังจากเผาทำลายหมดเลยลูกค้า ติดต่อเข้ามาเยอะเกือบ100ท่านนะครับ เกือบ100สาย ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับสำหรับเครือเถาวัลย์หลง แต่วันนี้ จะคุยถึง การ ควบคุมว่านควบคุมก็คือพญาว่านนั่นเองนะครับท่านผู้ชม รสชาติของพญาว่านชิมสักนิดหนึ่ง สำหรับพระตบะลุงยาไม่เคยชิมเลยนะครับ ก็เขาจะเป็นสีขาวเป็นเมือกๆนะครับ ก็จะเลี่ยนๆนิดนึงสำหรับพระตบะลุงยาก็ไม่ค่อยชิมเลยเวลาทำคลิป ส่วนพญาว่านเนื้อเขาจะสีขาวนะครับท่านผู้ชม เนื้อของพญาว่านสีขาวนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เนื้อพญาว่านจะสีขาวนะครับ นี่ เนื้อสีขาวนะครับ จะเห็นว่าเขาโค้งขึ้นนะครับท่านผู้ชมเวลาเขาออกมาแล้วเขาโค้งขึ้นงอแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆ เนื้อสีขาว ส่วนรสชาติ ลุงยายังไม่ได้ล้างดินออกไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับ ร่างกายคนก็สกปรกเหมือนกันนะครับ มีแต่โรคนะครับท่านผู้ชม เวลาเราตายขึ้นอืดแล้วหนอนมาจากไหน หนอนก็มาจากร่างกายเรานี่แหละครับ เป็นมีแต่ สิ่งสกปรกนะครับอ่ะลองชิมด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ชิมนะครับกินเลย ขมนิดๆนะครับท่านผู้ชมขมนิดๆ เคี้ยวสักพักจะเกิดอาการเย็นเหมือนพิมเสนนะครับ แต่ว่า ถ้าความเย็นของพิมเสน 100% อันนี้คือความเย็นประมาณ 20% ความเย็นเหมือนพิมเสนนะครับ ประมาณนั้น เย็นชุ่มคอนะครับ ขมนิดๆขมนิดๆสำหรับพญาว่านนะครับ สำหรับพญาว่านปกติแล้วลุงยาขายอยู่หัวเล็กๆหัวเล็กนะครับท่านผู้ชมหัวนี้ประมาณ200นะครับ หัวนี้ ก็จะมีแง่งอยู่2แง่งนะครับ หัวละ200บาทนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่ง60บาทนะครับสำหรับพญาว่าน ส่วนหัวใหญ่ๆฟอร์มนี้นะครับท่านผู้ชมฟอร์มหัวใหญ่ไม่หักนะครับลุงยาจะไม่หักเลยฟอร์มนี้ หัวละ500นะครับสำหรับพญาว่านเพราะว่าเขาขยายพันธุ์ยากครับท่านผู้ชม จะแพงสักนิดนึงนะครับ500อันนี้ก็คือกอใหญ่ที่สุดแล้วนะครับสำหรับพญาว่านนี่คือกอใหญ่ที่สุดและฟอร์มกอนะครับ หัวใหญ่หัวใหญ่ <laughs> เรียกว่าฟอร์มกอไม่ได้นะครับ เพราะว่ากอไม่ใหญ่เรียกว่าหัวใหญ่นะครับ หัวละ500นะครับ สามหัว 1,000นะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ อันนี้สามหัวใหญ่ๆ 1,000 นะครับ สำหรับท่านที่ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับ ที่ดูคลิปนี้ สามหัว 1,000 นะครับ ทักเข้ามาที่ 0988495318 นะครับ ครับ ทักทางเบอร์โทรศัพท์นะครับท่านผู้ชม หรือจะแอดไลน์เบอร์โทรศัพท์นี้ติดไลน์เลยนะครับ สำหรับพญาว่าน หัวใหญ่นะครับ ฟอร์มหัวใหญ่หัวละ 500 สามหัว 1,000 นะครับท่านผู้ชม นะครับ <laughs> สำหรับหัวว่านไม่ผิดหวัง ลุงยาไม่หักแน่นอนนะครับท่านผู้ชม <laughs> พูดแล้วก็คือสัจจะนะครับ ไม่หัก ไม่หักนะครับท่านผู้ชม หัวนี้ หัวนี้ แล้วก็หัวนี้ 1,000 นะครับ หรือจะรับหัวเดียว หัวเดียว 500 นะครับ หัวใหญ่นะครับ หัวเล็กๆ หัวละ 200 นะครับ ปกติลุงยาก็ขายอยู่หัวละ 200 นะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่ง 60 บาท หัวนี้ก็คือหัวเล็กนั่นเองนะครับ อ่ะ นะครับท่านผู้ชม คลิปเกี่ยวกับขุดพญาว่านในเดือน 11 วันที่ 26 พฤศจิกายน 67 นะครับ หัวแก่แล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับพญาว่านนะครับ อ่ะ ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม